สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษและลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณได้ไพ่ The Sun นะครับ Six of Wands Page of Wands เป็นไพ่ Four of Pentacles Eight of Cups 9 เหรียญ The Star นะครับ 2 เหรียญ Six of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็น King ถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับนะครับได้ไพ่ Death ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวเมษได้ไพ่ Six of Wands เลย Six of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ชาวเมษและคณะเมษมีโอกาสจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของความสำเร็จชัยชนะสิ่งต่างๆที่เป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นหวังเอาไว้ แต่อยากจะบอกนิดนึงสำหรับชาวเมษและคณะเมษนะครับว่าคุณอาจจะหวังได้แต่อย่าคาดหวังจนเกินไปคำว่าหวังกับคำว่าคาดหวังต่างกันอยู่นิดนึงนะครับมันก็เหมือนกับเส้นยาแดงที่แบ่งนะครับไว้คำว่าหวังแปลว่าหวังแค่ว่ามันมีสิ่งที่ดีหรืออาจจะแบบเขาอาจจะกลับมาหาเราหรืออาจจะแบบมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเราคาดหวังว่าเขาจะต้องมาแต่งงานเขาจะต้องมารักเราชอบเราหรือจะต้องมาขอเราแต่งงานแบบนั้นแบบนี้อันนี้คือความคาดหวังคือคาดหวังมากเกินกว่าสิ่งที่มันจะเป็นได้อันนี้เขาเรียกว่าความคาดหวังแต่ความหวังมันแปลว่าหวังแค่ว่าเขาดูแลเอาใจใส่เราหรือเขาอาจจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับเราบ้างแค่นั้นเราก็รู้สึกว่าพอใจแล้วดีใจแล้วอะไรแบบเนี้ยมันยังพอเป็นไปได้แต่เราคาดหวังว่ามันจะต้องดีแบบนั้นแบบนี้จนเกินไปอันนี้คืออยากจะบอกนิดนึงว่าชาวเมษลัคนาเมษอาจจะมีความกดดันกับในเรื่องของตัวตนของตัวเองมากเกินไป แต่ว่าไพ่6ไม้มายังหมายถึงตัวคุณเองอาจจะได้รับความรู้สึกในสิ่งดีๆเขาอาจจะเปิดรับหรืออาจจะแบบอยากให้คุณนะครับมาดูแลเอาใจใส่กับเขาแล้วเขาก็จะดูแลเอาใจใส่กับคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันสังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้กำลังถือช่อดอกไม้แล้วมีสัญลักษณ์ของไม้นะครับที่อยู่ตรงนี้แล้วกำลังมอบสิ่งดีๆให้กับผู้หญิงคนนี้แล้วมี background เนี่ยข้างหลังเป็นคนกำลังปรบมือกันเกลียวเลยแปลว่าคุณอาจจะได้รับความโดดเด่นหรือคุณอาจจะมีคนมาสนใจคุณมีคนมารักมาจีบมาชอบคุณในสำหรับคนที่โสดแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยแปลว่าคุณจะดึงดูดความสนใจกับคู่ครองคนรักได้ดีขึ้นนะครับอิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ในช่วงของเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาแต่บางทีมันก็มีในเรื่องของความเป็นเนกาทีฟอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงชาวราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองบ้างนิดหนึ่งบางทีคุณก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับไม่มั่นใจลังเลกับในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะมีความติดลบหรือบางคนอาจจะมีความระแวงในเรื่องของความสงสัยความยึดติดหรือบางคนอาจจะมีความหึงหวงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในบางสิ่งบางอย่างการที่เรารู้สึกหึงหวงมีปัญหากับเขาเนี่ยเราต้องค่อยๆแบบเคลียร์นะครับเราอย่าไปแบบจัดเต็มอย่าไปแบบกดดันกับเขาจนเกินไปเราต้องค่อยๆเหมือนกับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกอย่างมันยังหาทางออกได้อย่างที่บอกว่าชัยชนะความสำเร็จอยู่ข้างคุณอยู่แล้วขอให้คุณเพียงแต่ต้องพยายามใจเย็นแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน การที่เรารู้สึกว่าเราสงสัยอะไรเราต้องการคำตอบอะไรมันไม่ผิดหรอกมนุษย์ทุกคนนะครับมันต้องการที่จะมีคำตอบนะครับให้กับตัวเราเองแต่การที่เราอยากได้คำตอบเราต้องไม่กดดันเราต้องไม่ไปอะไรมากจนเกินไปเพราะว่าบางทีการกดดันของเราอาจจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความรู้สึกในเรื่องของความเบื่อหน่าย กับคู่ครองเพศตรงข้ามได้อันนี้เราก็ไม่สามารถไป control ใครได้ถูกไหมครับอันนี้เราก็ควรจะต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกให้ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้คือเราอาจจะยึดติดกับในเรื่องของความรู้สึกของตัวเราเองมากเกินไปเราควรจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนหรือเราต้องค่อยๆปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งต่างๆเราต้องพยายาม move on กับในเรื่องของ ความรู้สึกแย่ๆตรงนี้ไปให้ได้นะครับแล้วตัวคุณเองอาจจะมีความหวังใหม่ที่ดีเข้ามากับชีวิตอิทธิพลของไพ่นะครับใครที่กำลังรู้สึกว่าเราอาจจะน้อยเราอาจจะมีความรู้สึกสงสัยมีความคิดที่ยังแบบไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับในเรื่องของการกระทำเราอาจจะมีปัญหากับในเรื่องของความหึงหวงความรู้สึกไม่โอเคกับคู่ครองคนรักเราควรจะต้องพยายามตกผลึกหรือเข้าใจเรียนรู้กับในเรื่องของ ความรู้สึกของตัวเองก่อนเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังอ่านหนังสือนะครับอยู่ท่ามกลาง สวนหลังบ้านแล้วก็มีในเรื่องของ ต้นไม้ใช่ไหมครับที่ให้ความร่มรื่นแล้วก็อ่านหนังสือที่อาจจะเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราชอบอะนะครับอ่านหนังสือการ์ตูนอ่านหนังสือนิตยสารอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าดีนะครับจิบไวน์กินอาหารอะไรแบบเนี้ยคือพักผ่อนหย่อนใจแล้วไม่ต้องไปโฟกัสกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จนเกินไปพอดีถ้าเกิดเราไปเหมือนกับโฟกัสมากเกินไปอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับ move on ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะเราไปยึดติดกับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นบ่อกเกิดของความรู้สึกที่ทำให้ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น ไพ่8ถ้วยเนี่ยนะครับมันเกิดในลักษณะที่ว่าบางทีแล้วเราอาจจะตกผลึกนะครับกับในเรื่องของความคิดแล้วว่าถ้าเรามีความรู้สึกที่ดีมีความรู้สึกที่สามารถปล่อยวางได้เราจะ move on ได้การ move on ในที่เนี้ยแปลว่า move on ในเรื่องของความคิด move on ในลักษณะของการแบบเหมือน ตัดในเรื่องของอดีตไปอ่ะไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเลิกกับเขาเสมอไปแต่ไพ่2ใบนี้มีโอกาสเลิกกันได้นะครับ2ใบนี้แปลว่าคุณอาจจะหันหลังและเดินจากเขาไปเองก็ได้นะมีไพ่เดทแปลว่าการตัดจบใช่ไหมยมทูตกำลังจะมาตัดเชือกสุดท้ายละ ถ้า ในทางไทยเราอาจจะบอกว่าเหมือนฟางเส้นสุดท้ายอ่ะเหมือนกับเรากับเขาจะอยู่ด้วยกันได้นะก็คือรอเวลาที่จะจบเท่านั้นเหมือนยมทูตกำลังจะมาตัดเชือกแห่งชีวิตตรงเนี้ยออกไป แล้วประตูมันมีอยู่2ประตูคุณจะเลือกประตูไหนประตูนี้จะเป็นประตูตายส่วน ประตูนี้จะเป็นประตูทางออกเพราะว่ามันมีแสงเรืองๆตรงนี้มันแปลว่าเราสามารถที่จะหาทางออกได้ถ้าเราถูกตัดจบแล้วเรา move on ไปเราก็สามารถเริ่มต้นกับชีวิตของเราได้แต่ถ้าเกิดคุณตัดจบแล้ว move on แล้วเราก็เริ่มต้นกับเขาใหม่อันนี้ก็เป็นไปได้อยู่ที่ว่าตัวคุณตัดสินใจว่าเราจะรื้อฟื้นเรื่องอดีตขึ้นมาไหมหรือเราควรจะตัดทุกอย่างไปจากสารระบบเราจะได้เริ่มต้นกับทุกอย่างใหม่ได้นะครับบางทีเรามีความรู้สึกที่ตะขิดตะขวางใจเนี่ยแล้วเราไม่สามารถเป็นอิสระต่อใจได้เพราะเราไปกักขังตัวเองไว้กับในเรื่องของความมืดแบบนั้นเป็นต้นถ้ายมทูตมาแล้วตัดแล้วคุณควรจะต้อง move on ให้ได้นะครับเนาะ อิทธิพลของไพ่บอกว่าคุณกำลังจะมีความสุขความสมหวังที่ดีรออยู่นะถ้าเรา move on ได้หรือเราพยายามแบบ ทำใจแล้วก็พยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถปรับทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้มีไพ่เดอะสตาร์เราพยายามถ่ายเทพลังงานในด้านลบออกไปอย่าไปแบบเหมือนจุกจิกกับเขาอยากได้คำตอบหรืออย่าไปอะไรกับเขาเยอะจนเกินไปเพราะว่าคุณน่ะยังสามารถที่จะปล่อยวางกับทุกอย่างได้ถ้าคุณรู้จักรักตัวเองไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่ตัวคุณนะรู้จักรักตัวเองมากขึ้นแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเราเองโดยที่เราไม่ต้องพึ่งเขา เราสามารถปล่อยวางพลังงานในด้านลบออกไปแล้วเราสามารถที่จะเติมเต็มตัวเองในพลังงานด้านบวกก็คือการซึมซับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับในเรื่องของธรรมชาตินะครับแล้วเราจะรู้สึกว่าเราสบายใจขึ้นเราไม่ต้องรู้สึกโหยหาเราไม่ต้องรู้สึกหวาดระแวงเราไม่ต้องรู้สึกหึงหวงกับในเรื่องของความสัมพันธ์อีกแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเราเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองพอแล้วเรารู้สึกว่าทุกอย่างเราเข้มแข็งได้นะครับคือเราอาจจะยังคิดถึงเขานะแต่เราไม่ได้แบบกระวนกระวายหรือเราจะอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีเขานั่นคือสิ่งที่คุณนั้นทำสำเร็จแล้วนะครับไพ่ The Star บอกว่าถ้าเราพยายามมีความหวังใหม่ที่ดีต่อกันและกันนะครับหรือพยายาม เปิดรับพลังงานจากจักรวาลแล้วถ่ายเทพลังงานในด้านลบออกไปคุณจะได้รับในสิ่งที่ดีมีไพ่ The Sun เกิดขึ้น The Sun แปลว่าความหวังใหม่แปลว่าการเริ่มต้นคุณจะสามารถเปิดรับกับพลังงานในด้านบวกและเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่คุณก็สามารถที่จะมีโอกาสของความสุขความหวังที่รอคุณอยู่ข้างหน้านะครับคุณอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนการ balance ในเรื่องของความสมดุลกับภาวะจิตใจกับภาวะของการปรับทุกอย่างให้เข้ากันเรียนรู้ให้มากกันมากกว่านี้นะครับนะแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังที่ดีได้แล้วคุณจะเป็นผู้ใช้กรรมชัยชนะเอาไว้นะครับการที่เรามีชัยชนะแล้วรู้จักเผื่อแผ่รู้จัก มอบความรักให้กับบุคคลอื่นๆด้วยแล้วเราจะมีความสุขความหวังอย่างที่เป็นได้เหมือนกับ ผู้หญิง3คนที่มาวนล้อมกันแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่ท่ามกลางของความเฉลิมฉลองนะครับท่ามกลางดอกทานตะวันดอกทานตะวันในทางโหราศาสตร์หรือทางยิปซีเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความหวังนะครับที่ซึมซับพลังงานจากแสงอาทิตย์มามันคือความอบอุ่นมันคือความรู้สึกดีความแบ่งบานในเรื่องของความสดใสความร่าเริงนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะมันก็คือเป็นในสิ่งที่ดีนั่นแหละก็คืออยากจะบอกว่ามันคือความสมหวังนั่นเองนะดังนั้นชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะได้ความสุขความสมหวังที่ดีพยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจแล้วก็ปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันให้มากขึ้นอันนี้ขึ้นเด็กถือไม้เด็กถือไม้อันนี้เป็นเด็กธาตุดินเด็กธาตุไฟพูดผิดนะครับอันนี้เป็นเด็กธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยนะเราอาจจะต้องเหมือนกับการเติมเต็ม passion ของตัวเองหรือพยายามหาประสบการณ์หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นอะไรที่ต้องใช้ในเรื่องของการเรียนรู้การปรับทิศทางที่ดีแล้วคุณจะเติบโตมั่นคงที่ดีได้นะครับอันนี้ขึ้นราชาถือเหรียญคือราศีพฤษภกันมังกรราศีธาตุดินนะครับอาจจะเป็นธาตุไฟและธาตุดินที่ติดต่อสื่อสารกับตัวคุณและอาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ก็ได้แล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังเพราะมีความสุขที่เข้ามากับความรู้สึกที่เติมเต็มแล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเองได้โดยที่เรานะครับอยู่ด้วยกันอย่างสันติแล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกนะครับจากไพ่6เหรียญ สังเกตดูว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกนะครับถ้าเราเป็นผู้ชายคนนี้เราจะเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกแล้วเราก็จะมีความสุขความสมหวังร่วมกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่คุณก็จะได้รับในเรื่องของความรักประสบการณ์ดีๆกับในเรื่องของคู่ครองคนรักมากๆเลยนะครับดังนั้นถ้าชาวเมษลัคนาเมษพยายาม ปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นกับความรู้สึกดีๆแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่าที่คุณเป็นแน่นอนนะครับ โยนความคิดอะไรที่มันเป็นนกาทีฟออกไปเดินจากมันไปซะแล้วเราจะมีความสุขความสมหวังพยายามเปิดรับพลังงานด้านบวกนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ